ซูเปอร์ซัลโวทีเด็ดหนึ่งคู่วันนี้ครับอยู่กับผมเสือซัลโวก่อนจะไปครับฝากกดไลค์กดแชร์ในช่องเสือซัลโวด้วยครับสำหรับเมื่อวานหน้าช่องนะครับที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าไม่ค่อยสดชื่นสักเท่าไหร่นะครับก็ต้องขออภัยพี่กันด้วยนะครับสำหรับหน้าช่องวันนี้นะครับหนึ่งคู่ที่เด็ดวันนี้นะครับมาในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคู่ระหว่างเลสเตอร์ซิตี้ครับเตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนอย่างทีมเบรนท์ฟอร์ดครับอันดับตารางคะแนนตอนนี้นะครับเจ้าบ้านอย่างเลสเตอร์ซิตี้ครับอยู่อันดับที่ 19 ของตารางครับมีอยู่ 11 คะแนนเท่านั้นลงเล่นไปแล้วครับทั้งหมด 25 นัดครับในส่วนของเบรนท์ฟอร์ดนะครับอยู่อันดับที่ 11 ของตารางครับมีอยู่ถึง 34 คะแนนนะครับจากการลงเล่นไปทั้งหมด 25 นัดผลงานที่พบกันมานะครับนัดล่าสุดก็เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของเลสเตอร์ไปได้ครับ4-1ครับผลงานของเลสเตอร์นะครับ5นัดล่าสุดของพวกเขานะครับแพ้ไปถึง 4 ครับชนะได้แค่เกมเดียวเท่านั้นครับจาก 5 นัดของพวกเขานะครับและการเล่นในบ้านของพวกเขานั้นก็ไม่ดีสักเท่าไหร่ครับแพ้ไปถึง 3 นัดติดต่อกันแล้วครับในส่วนของทีมเบรนท์ฟอร์ดนะครับ5นัดล่าสุดของพวกเขารับชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 เกมครับและล่าสุดเนี่ยก็ชนะทางด้านของเวสต์แฮมมาได้1-0ครับแต่ผลงานการเล่นนอกบ้านของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยถือว่าดูดีครับชนะไปแล้วครับนอกบ้านเนี่ย3นัดติดต่อกันครับเอาง่ายๆก็คือครับเลสเตอร์เนี่ยในบ้านนะครับไม่ดีสักเท่าไหร่ครับแต่ส่วนของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยนะครับมีดีที่นอกบ้านครับดูแล้วคู่นี้ครับผมขอเชียร์ไปที่ทางทีมเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดครับจะบุกมาเก็บ3แต้มไปได้ในเกมนี้ครับพี่ๆเนี่ยคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผม